สุดกว่านี้มีอีกไหมครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้นะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับห้าตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้ครับก็แตกมาสามหลุดไปสองครับใครที่ตามหน้าช่องไปนะครับก็ยังได้กำไรอยู่หนึ่งนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ที่ตามหน้าช่องไปด้วยละกันนะครับว่าช่องว่าสุดแล้วครับในครอบครัวในหมู่บ้านโอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นครับที่วางไว้สองตัวครับ วี พี เอส วี พี ครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดสวยๆครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการในหมู่บ้านของเรานะครับก็ยังทำงานมาครบเต็มระบบกันเหมือนเดิมครับพี่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือพี่ในนะครับที่นักฟุตบอลเนี่ยมากกว่าตัวหน้าช่องมากกว่าตัวหน้าไลน์แบบนี้สวยๆแบบนี้ครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับที่สำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับเอาละครับเดิมครับมีห้าคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับคู่แรกวันนี้ครับพามาที่คาราบาวครับอังกฤษครับคู่หลังด้านวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านฟูลแลมครับก็คู่นี้แนะนำครับให้เลือกเชียร์ที่เยือนอย่างฟูลแลมได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทเป็นเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกกระแสภายในไม่ได้เรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับยังมองว่าฟูลแลมวันนี้ยังดูดีกว่าครับและกำแพงวันนี้เปิดมาแค่หนึ่งช่วงตัวไหลลงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับวันนี้ฟูลแลมหนึ่งประตูการันตีไปลุ้นตัวที่สองได้เลยครับคู่ที่สองนะครับคู่หลังด้านเลเช่ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านนาโปลีครับก็คู่นี้ครับให้เลือกเชียร์พี่ยังนาโปลีได้เลยเลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเจอกันมาสี่เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่นาโปลีครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสี่เกมเลยนะครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบห้า ครับก็เป็นฝ่ายด้านนาโปลีเนี่ยบุกชนะได้นะครับถึงสองประตูต่อศูนย์เลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้นาโปลีครับเป็นต่อแค่หนึ่งช่วงตัวไหลไปหนึ่งช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และเกตบอลเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับนาโปลีวันนี้หนึ่งประตูการันตีไปลุ้นตัวที่สองได้เลยครับและคู่ที่สามนะครับคู่หลังด้านอาตาลันตาครับวันนี้จะเปิดบ้างด้าน เอ ซี มิลานครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์พี่เจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาเลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนในเยือนนะครับอย่าง เอ ซี มิลานครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับเกมในบ้านเนี่ยอาจจะทำได้ดีก็จริงครับแต่ว่าเกมเยือนครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับถ้ามองจากกระแสแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับอาตาลันตาในบ้านวันนี้การันตีสามแต้มอย่างแน่นอนครับและคู่ที่สี่นะครับคู่หลังด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้เปิดบ้างด้านบุรุเซียดอร์ทมุนด์ครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้รองที่เจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านพวกเขาทำได้ดีมากครับสี่เกมหลังที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับส่วนในเยือนนะครับอย่างดอร์ทมุนด์ครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยก็พอมีหลุดพอสมควรครับแล้ววันนี้กำแพงเปิดให้ดอร์ทมุนด์เป็นต่อถึงครึ่งช่วงตัวเลยมองว่ากระแสแบบนี้มันค่อนข้างแรงเกินไปครับบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ขอวัดใจรองไปที่ ไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับคู่ของด้านกิมบี้ทาวครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านเบนฟอร์ดครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำมองบนเต็มเวลาเลยนะครับสองลูกครึ่งกับสามครับการันตีรวมกันสามประตูมีเห็นอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าจะเลือกข้างเลือกฝั่งเนี่ยยังมองว่ากิมบี้ทาวในบ้านยังดูดีกว่าครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าตัวนี้ใส่หนักที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่อะไรที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ